สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านครับเข้าสู่ช่องสไตล์บ่าววุธครับ คลิปนี้ครับพาพี่น้องครับมาเลาะชมสวนแตงครับ หลังจากใส่ แคลเซียมเปลือกไข่ไปได้ว่างอาทิตย์หนึ่งแล้วครับพี่น้อง กำลังเขียวเลยครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะชมเลยครับพี่น้อง เขียวขึ้นแล้วครับ ยอดกระทั่งขึ้นครับพี่น้อง กำลังป่งมือ นี่ครับ ใบเขียวครับ แตกต่างเลยพี่น้อง ห่างหายไป 4-5 มื้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ยากน้ำสวนแตงครับบ่ค่อยมีเวลาทำคลิปปานใดครับ ตอนนี้กลับมาแล้วครับพี่น้อง เอาน้ำเข้าแต่ว่ามื้อนี้ บ่ค่อยมีแดดพี่น้อง น้ำเลยไหลบ่แห้งครับ เพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์ครับพี่น้องพลังงานจากแสงอาทิตย์ครับ ปลูกในเนื้อที่ ไร่ปลายครับพี่น้อง ส่วนน้ำพุนก็ปลูกใส่หลุมเดิมครับพูดละ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับหลุมปลูกใส่หลุมเดิมกับปลูกถั่วกับปลูกแตงครับ ก็ใหญ่กว่าตัวนี้แล้วพี่น้อง โซนนี้ปลูกน้ำหลังครับ ที่คุ้มพะยางนี่มันก็เป็นแตงโมครับพี่น้อง ปลูกกระป๋องหนึ่งครับ ประมาณ1,000 กว่าเบี้ยครับพี่น้อง กำลังเคี้ยวขึ้นเลยครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง โซนทางแตงโมครับบัดนี้ครับ แตงโมก็ปลูกได้16มื้อแล้วพี่น้อง ใหญ่ช้าครับเพราะว่าเจออากาศหนาวครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้เลยพี่น้อง16วันแล้วนี่โอ้ กำลังเขียวกำลังทั่งขึ้นคือกันนี่ครับ ปลูกหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เพราะว่าความจนมันน่ากลัวมากครับ บ่ปลูกก็บ่มีเงินใช้พี่น้องบ่มีเงินไปให้ ลูกไปโรงเรียนครับพี่น้องนี่ครับ ความจนมันน่ากลัวจริงๆ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์โตปิโดครับ อากาศหนาวเลยขึ้นช้า ปุ๋ยใส่เทื่อหนึ่งก็4 โลครับพี่น้อง 4-5 โลเลยครับ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง โซนพุ่นครับบัดนี้ ปลูกใส่หลุมเดิมครับพี่น้อง มีถั่วกับ แตงลานครับ ใส่หลุมเก่าก็งามคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งครับ นี่แหละครับฮอดแล้วพี่น้อง ปลูกใส่หลุมเก่าครับ แต่ก่อนเป็นแตงครับ แต่ทีนี้เอาถั่วลงครับ ปลูกถั่วลงแทนแตง กำลังงามครับพี่น้อง แตกยอด ส่วนทางนี้แตงครับพี่น้อง ลงหลุมเดิมคือกันครับ สี่แถวพี่น้อง อายุก็20กว่ามื้อแล้วพี่น้อง เจอหนาวครับ โตช้า นานใหญ่พี่น้อง นี่ ปล่อยน้ำหมักมา กับสายน้ำหยดครับพี่น้อง เฮ็ดให้มัน เขียวพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องครับที่รับชมและก็ติดตามครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนนะครับ พามาเลาะสวนแตงครับ อัปเดตครับ20กว่าวันครับ ติดตามต่อคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ